สวัสดีครับ นายศิลป์วันนี้มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศมีเสียงนกร้องนะครับ ในบ้านสวนนะครับ Audio Interface F เก้าเก้าแปด เนาะ ตัวนี้นะครับก็สามารถไลฟ์สดได้บันทึกเสียง เข้าในมือถือ เอ่อลงในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับไลฟ์สดได้นะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับก็จะมีคู่มือ คู่มือนะครับมีคู่มือเราไม่ต้องไปสนใจคู่มือนะครับ มีสายแถมมา สาย Type C นะครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็สาย ที ที อาร์ เอส นะครับ ที ที อาร์ เอส นะครับ ในกล่องมันก็จะมีประมาณนี้ครับมีโฟม <laughs> นี่ตัวตัวอย่างเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีรูหลากหลายให้เราเห็นนะครับ รูชาร์จนะครับรู โอ ที จี ไลฟ์สดนะครับผมจะใช้ช่องนี้สำหรับ ไลฟ์สดหรือบันทึกเสียงใน ในคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็ในมือถือนะครับก็สามารถไลฟ์สดพร้อมกันได้สามเครื่องนะครับแต่เขาแถมสายมาเส้นเดียวเองนะครับ อ่า Add Company ก็เสียบกีตาร์ได้นะครับมีหูฟัง earphone นะครับมี headset นะครับ ที่เป็นหูฟังด้วยไมค์ด้วยนะครับแล้วก็มีช่องเสียบไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ วันนี้ผมจะไม่แนะนำอะไรทั้งสิ้นผมจะแนะนำ เวลาเราจะ cover เพลงอย่างเดียวเพราะว่าที่ผ่านๆมาใน YouTube ในที่ใดเขาก็แนะนำไปหมดแล้วนะครับปุ่มนี้คืออะไรไม่มันมันเป็นพื้นฐานเนาะ ผมอยากจะแนะนำเรื่องการ cover เพลงเราจะเอาดูไป cover เพลงเราไม่ต้องไปซื้อตัวแพงๆก็ได้ครับตัวประมาณนี้ก็สามารถ cover ได้นะครับ อันดับแรกเราก็ มีสายอยู่แล้วใช่ไหมครับ สายเส้นนี้นะครับ เราก็ไปเสียบเอาเป็นกีตาร์เนาะ ก็ไปเสียบ Add Company นะครับไอ้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เส้นนี้นะครับ เราจะเข้ากับ สาย Type C ของ ของมือถือเนาะเพื่อจะไลฟ์สด เพื่อจะอัดเสียงลงใน ใน มือถือของเรานะครับเพื่อจะ cover เพลงเนาะ ผมก็เสียบ สาย ยู เอส บี C นะ Type C นะครับ ลงที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเหลือเป็นพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เนาะแต่เรา สิ่งที่เราต้องซื้อเพิ่มก็คืออะไรครับ ข้อต่อ ที่จะเสียบกีตาร์เพราะว่ากีตาร์มันจะเป็นแจ็คตัวใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็ไปซื้อแบบนี้มาข้อต่อนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ก็เอามาเสียบ กับสายที่มีอยู่แล้วเนาะสำหรับสำหรับเสียบกีตาร์นะครับ เสียบกีตาร์ ครับก็จะเป็นแบบนี้เสียบเข้ากีตาร์นะครับ ส่วนนี้อีกเส้นหนึ่งที่เราต้องซื้อเพิ่มก็คือ นี่ครับ Type C เพื่อจะต่อเข้ากับมือถือ ผมใช้ เอ ห้าสาม ของ Oppo นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งหนึ่งที่จะเอา ที่จะเอาฝั่งที่เราเสียบมาแล้วมาต่อเข้าตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มาต่อเข้าหากัน ก็จะเหลือแค่นี้แหละครับ ก็เหลือประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ ใส่กีตาร์นะครับ ฝั่งนี้ ใส่ มือถือเพื่อจะบันทึกเสียงนะครับ รูที่เหลือก็จะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ใช่ไหมครับ วันนี้ผมใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ ยามาฮ่าเราก็เสียบไมค์คอนเดนเซอร์เข้าที่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ ช่อง คอนเดนเซอร์ไมค์เนาะ ตามไปดูกันว่าเราจะทำยังไง ตามมาดูครับ